อ่า
ครับสวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่สันหลังยาวทีวีกับผมสันหลังยาวเช่นเคยนะตอนนี้เราก็อยู่กับพี่หนอนครับ Cast Gaming
ครับสวัสดีฮะ
พี่แกง่วงแล้ว
ง่วงนะง่วง
ตอนนี้เราอยู่ในเกม Ryse Son of Rome ฮะ เราจะมาเล่นในโหมด เป็นโหมด multiplayer
หมด
เอาแบบ Arena อะไร
แล้วมันเข้าตรงไหนเนี่ย
ไอ้นี่ไง ใน Gladiator อ่ะ แล้วก็ Custom แล้วเดี๋ยว
อ๋อ
ผมลองเข้า Arena ไปสร้างแบบ
เข้า custom match อะถ้าเข้า smart มันจะ search ให้เราอัตโนมัติมั้ง
นี่มี invite friend ด้วยหนึ่งคน
อ๋อ
เอาแล้วทำไมไม่ขึ้นชื่อให้เลือกวะ เดี๋ยวดิ
ไม่เป็นไรนะครับ
Would you like to invite or be match นี่ไงก็กด
อินไว้
invite friend แล้วอ่ะ
อินไว้แล้วมาไหมฮะ
มันยังไม่มีชื่อให้เลือกให้ขึ้นให้เลือกเลยอ่ะ
หรือว่าจะเป็น bug ในระยะแรก เฮ้ยไม่นะต่างประเทศเขาก็เล่นกัน
อ้าว มันขึ้นว่า
เอาแล้วมา
invite is pending ประเด็นคือผมกด
มา
shift tab เข้า Steam ไม่ได้ด้วย
อ้าวเชิญไปแล้วนะฮะกดได้ปะ
เดี๋ยว กดเชิญใหม่ดิ
มัน support two player เชิญไปแล้ว
กดเข้าแล้วนะ
มาแล้วมาแล้ว
หน้าผมยังไม่มาเลยเนี่ย ประเด็นอ่ะ
ไม่รู้ตอนนี้กำลังโหลดอยู่
อ๋อนี่ไงมาแล้ว มาแล้ว Game start with player หนอน Cast Gaming
รอนานมากอะ
Loading กระจิงเบล จิงกระเบล
ระหว่างนี้ก็นั่งดูภาพ ความสวยงาม
Loading
ดูภาพจู
ประเด็นคือนี่คือ first play นะฮะยังไม่เคยเล่นมาก่อน เกมเพิ่งเปิดเลยเนี่ย
เพิ่งเปิดมาตอน5 โมงมั้ง
ตอน ซื้อมาแล้วก็นั่งโหลดกันทั้งวัน
ช่วงนี้โหลดเกมมาราธอนเนี่ยทั้ง Final แล้วก็ทั้ง Son of Rome สองเกมต่อเลย
ประเด็นคือทำไมมันโหลดนานจังวะ
เออมันโหลดนานอย่างนี้เนี่ยมาแล้วแม่พอด่าปุ๊บมาเลย
ผมยังไม่ไปเลย อ่ะมาแล้ว
นะครับตอนนี้รออยู่เนี่ย
เฮ้ยมันมีอะไรม
ให้เลือก ให้เลือีก skill เว้ย
เฮ้ย
มันเหมือนเป็นสายอ่ะ
ผมเล่นมาสแล้วกันมาส
เฮ้ยนี่ไงอพอลโลนึกถึงอพอลโล11นะฮะ
แล้วยังไงต่อเลือกแล้วยังไงต่อวะเนี่ย
ยังไม่เลือกเลยเนี่ยเอาอพอลโลแล้วกัน
เอาเหรอ มันต้องรอใช่ไหม
เลือกแล้วรอ2 วิ 1 0
มาแล้วอะไรนะเดี๋ยว
แล้วเล่นไงเนี่ย
และยุคนี้แม่งมีแบบ ขยับอะไรแบบนั้นด้วยเหรอวะ
มันเป็นแบบยังไงวะร่วมสมัยไงยุคร่วมสมัย โอ้โหไอ้เหี้ยใส่ผ้าเตี่ยวแดง
อ๋อ <laughs> แล้วดูชุด <laughs> ชุดแม่งเยี่ยมมากอ่ะ
อะไรครับสู้กันเองนะฮะใส่ผ้าเตี่ยวแดงออกไปสู้กันเอง เดี๋ยวนะกดคลิกเพื่อ skip นะแต่เราไม่ skip นะเกมมันเพิ่งออกก็ต้องแบบให้เห็นทุกอนูขุมขน
ฮู้ โฮ ฮู้โฮ จะบอกว่านี่คือผมปรับกราฟิกแบบ medium นะฮะ
โอ้โหทำไมอยู่ดีบ้านโผล่มาวะ
แม้เป็นยุคที่แบบมีระบบแบบไฮดรอลิกแบบ ปรับเปลี่ยนแปลงสนาม
เอ้ยดูแล้วไม่ต้องฟันกันเองว่ะไปแล้วครับกด อะไรครับอะไรครับเปิดยังไงประตูเปิดดิ
แล้ววิ่งตัว F ใช่ไหมเนี่ย
ใช่วิ่งกด F
อู้อู้ฮู้สู้อู้อู้
อะไรครับอะไรครับ โอ้คุณกีนเหนียวข้างมาแล้วเนี่ยอุ้ยโอ้โหมาโผล่จากไหนเนี่ย
บาบาเลียนเหรอ บาบาเลียนใช่ไหมบาบาเลียนอย่าโอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนฟันโอ้โหโอ้โห
โอ้ย ทำไมมันแข็งแกร่งอย่างนี้
โอ้โห โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวกด
โอ้ย
กันตัวไหนวะเนี่ย
ไม่การต้องกาจังหวะแล้วคลิกขวา
กัน spacebar กัน spacebar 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 พี่หนอน
ตอนนี้ทำอะไรกันเนี่ยคนละโอ้ย
อี
มึงเล่นอะไรเนี่ยกูเจ็บปวดไปหมดแล้ว
อี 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 หลบหลบหลบทำไมหลบโอ้ยโอ้โห
อ๋อการ spacebar เข้าใจ แล้ว
spacebar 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 พี่หนอนจะตายห่าแล้ว
โอ้โหกูจะตายแล้วทำไมมึงบอกกูช้าจังโอ้ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไอ้กูนึกว่าศัตรูมา
นี่อะไรวะเนี่ย เราต้องป้องกันตรงนี้ใช่ไหมเนี่ย
ไม่รู้อ่ะมีอะไรเรากินมาหิว มันมาแล้วเอ้ยกดหนึ่งเว้ยกดหนึ่งไว้ใช้ยา
มา เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่งลุมกูอย่าลุมสิเฮ้ย
โอ้ยโอ้โห มีโล่แตกปะเนี่ย
อย่าลุม
ข้างหลัง
โอ้ยโอ้ยโดนแบบโดนคู่โอ้โหตายแล้วกูตายตอนนี้
โอ้ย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 ระเบิด
ใช้ยาแล้วใช้ยา กันก่อนนี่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 
เดี๋ยวตรงนี้ใครเขาเล่นระเบิดวะเนี่ยนะ
เอา โอ้ยโอ้ย มันช่วง
ปล่อยคุณดีนะทุกคนเนี่ยเรายืนดูนะเราอะไรน้ำใจ
เดี๋ยว ช่วยหน่อยสิ นี่แหละ
เฮ้ยตายไอ้นี่มันใส่เขาควายด้วย
เขาควายเขาควายเขาควายฮะ
โล่ปัดเข้าไป
เอ้ย เฮ้ยถือว่ามันใช้ได้ถือว่ามันใช้ได้สำหรับ
เฮ้ยอย่าไปยืนอยู่ในวงนะเว้ยแม่งมีระเบิดตกลงมาว่ะ
เฮ้ยตรงนี้อะไรวะเนี่ย
มันให้เราไปเบ้า ต้องลงไปอ่ะลงไปแล้วฮะ โอ้ยมันมืดจังวะ
ถือว่ามันใช้ได้แล้วสำหรับเก
หมอบไปสิครับ
มที่ราคาประมาณนี้
ไป stage ถัดไปนะฮะตอนนี้
ถ้าใครอยากรู้ว่าราคาเท่าไหร่นะครับเปิด Steam ดูเลย
729 บาทนะ ผมยังจำได้ดีนะ
ยังจำได้ดี
และ กูอยากเปลี่ยนชุดมากเลยกางเกงมึงน่าเกลียดมาก
ก็นี่ไงเล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ได้เปลี่ยน
เอา
เดี๋ยวก็ได้เปลี่ยน
<laughs> ผู้ชมอะผู้ชมดูสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้แดกกูหรอก
เขาทำอะไรกันทำไมเราไม่เห็น
ไม่เห็นผมหรอก
เอ้ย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 ตายตายโอ้ยโอ้ย
ถีบ ฟัน ต้องขึ้นไปช่วยคุณกีนะก่อนนะ
พี่หนอน มันมีโล่ว่ะมันมีโล่มีโล่มีโล่ใช่ไหม
มีโล่ก็เอาโล่
มีโล่
มีโล่ก็เอาโล่ปัดไปเลย
มีโล่ โล่กระแทกบอลโล่กระแทกเอาโล่ เอาโล่กระแทก ตายมึงตายตาย
เอ้ย
แล้วเลือดเอาเลือดไม่มีให้ปั๊มแล้ววะ
อุ้ยนี่มันปืนนี่นะ อะไรครับคุณกีนเนี่ยลุยไปเลยฮะ อะไรครับลุย
ไม่มีเลือดให้ปั๊มแล้ว
ดันหินไปสิครับ
ดันหินยังไง
ถีบไปสิครับและหลบด้วยเอ้าจะยิงตรงนู้นมึง
ถีบ เอา เดี๋ยวแม่งเยอะเยอะ
ไม่ทันการละขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาอ้าวมันมาแล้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 ว
เยอะ เดี๋ยวผมบวกข้างล่างเองไม่เป็นไรผม นี่จิ้ม
อ้าว อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
กันได้ กันได้ มากู ลีโอไนดัส
ทำไมกูมีไอ้ตัวโล่เล่นงานกูอยู่สองตัววะเนี่ย
รู้จักลีโอไนดัสไหมลีโอไนดัสมา เอ้ยกูสปาร์ต้าเนี่ยเอ้ย โลกกระแทกอย่ามาอย่ามาอย่ามามั่วอย่ามามั่ว
โอ้โหมันสุดยอดมากนะคุณผู้ชมมาสนุกนะเนี่ยจริงๆ
โลก กระแทกโลกกระแทกมึง โลเจอโลหน่อยเป็นไงนี่จิ้ม
อะไร เอาโล่ปัดเอาโล่ปัด
เอาโลกระแทก มึงตายแล้วมึงตายยากตายเย็นเหลือเกิน
ต้องเอาโล่ปัดมันก่อนเว้ยเอาโล่ปัดให้มันขึ้นเป็นสัญลักษณ์บนหัวเสร็จแล้วเราก็
ไปแล้ว ขึ้นไปช่วยพี่หนอนแล้ว
จะซวก จะซวกมันจะซวกมัน
ผมมาแล้ว ผมมาแล้ว
โอ้โหกูนึกว่าใครมาวิ่งมาฟันกู มาได้เถื่อนมาก อยากได้ยาเนี่ยตอนเนี้ยเดี๋ยวนะมันมีการโดยาป่ะเห็นป่ะ เฮ้ยนี่ไงเปลี่ยนหอกใช่ป่ะเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้เหี้ยนี่มันมีค้อนว่ะ
โอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้โหโอ้โหโอ้โหพี่หนอนช่วยด้วย
โอ้โหมีค้อนมีค้อน อุ้ยอุ้ย
ช่วยด้วยช่วยด้วย
อุ้ย อุ้ยใจเย็นดิต้องเก็บไว้นี่ก่อน มันตีมึงอยู่เนี่ย
ฆ่ามันฆ่ามัน มาแล้วกูมาแล้วกูลุมลุมลุม ลุม
เดี๋ยวต้องไปด้านหลังต้องกิ้งไปด้านหลัง
ลุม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 
ตาย
ไอตัวนี้ต้องกิ้งหลบอย่างเดียวว่ะทำอะไรไม่ได้
นี่เขายิงอะไรมา เหมือนมีอะไรลอยมา ทำไรวะเนี่ยเปลี่ยนอาวุธเหรอ
เราต้องไป stage ต่อไป
เฮ้ยมีเล่นหอกด้วยเว้ยกินกด control ค้างแล้วก็เล็ง
มันเล่นยังไง
ไปเอาหอกไว้จากศพอ่ะกด E
ศพตัวไหนวะ
แล้วเนี่ยไอ้พวกศพทหารนี่มันนอนหัวโดอยู่เนี่ยนอนควยโดอยู่
เอาไม่ได้อ่ะเอาไม่ได้อ่ะ
กด E แล้วมันก็จะมี option ขึ้นมาด้านนี่เว้ย
อ๋อมันได้แค่บางตัว ผมก็มีหอกอยู่แล้วนี่ว่า
แล้ว พวกนี้ไอ้พวกนี้ไอ้พวกนี้
มีหอกอยู่แล้วแต่ปาไม่ได้อ่ะ
ปาแม่งเลยกด control เว้ยกด control
กดแล้วเนี่ยไม่ขึ้นอ่ะ
กด control เว้ย
ไม่ขึ้น
เดี๋ยวปาก่อน กด control กดไอ้นี่เว้ย control ซ้ายค้างเว้ย
เนี่ยกดแล้วไม่ขึ้น
แล้ว เอ้าไม่ขึ้นว่ะ
เดี๋ยว option
เฮ้ยนี่ อย่าเพิ่งรีบเปิด
option ไม่มี option
อย่าเพิ่งรีบเปิดขอใช้ปืนก่อนกินเปิดดิเปิดประตูดิ
เปิด
เปิดต้องเปิดสองคนนะ
มันต้องกดคลิกขวา
โอ้ยเรื่องมาก ถีบ ตูเปิดแล้วอย่าเพิ่งเข้าไป้มีใครมาเปล่ากลับมาก่อนเร็วอุ้ยกินอ้าวมากูเต็มเลยเหี้ย
ไปแล วโอ้โห ไอ้เหี้ย ขึ้น sticky เดี๋ยวโหล่วง
กินมึงตายได้ไงวะ
กด shift รัวแล้วแม่งขึ้น sticky
โอ้ยอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาเพื่อน
เดี๋ยว รอฟื้นแป๊บหนึ่ง
อ้าวขึ้นสติ๊ปที ยังไม่ตายยังไม่ตายยังไม่ตายกินเข้าไปกินเข้าไปเพื่อน
พอพี่หนอนใช้โปรแกรมอะไรอัดนะ
ไม่ได้แดก ใช้แป๊บ
sticky มันจะหลุดเป้า
หลุดดิ
กดอัดใหม่ดิ
โอ้ย กดแล้วกดแล้ว ตอนนี้แม่งเยอะไปหมดเลยว่ะ
เฮ้ยทำไมมันไม่ฟื้นวะเนี่ย
ก็ให้กูไปช่วยไง ถ้าไม่ตายทำไมตายรับยอด
กดยังไงวะทำไม่ตายเนี่ย
ไอ้เหี้ยมันขึ้นสตีฟคีว่ะกูเบื่อเนี่ย
ต้องอยากกดชิปดิ
ไอ้เหี้ยไม่กดกูกดชิปให้กูกดอะไรวะ
ปรับปุ่ม
อะไรไอ้อ้วนไอ้อ้วนไอ้อ้วน ไอ้อ้วน อย่ารังแกกูกินลุกมาดิเร็วลุกขึ้นมา
มันจะลุกยังไงแล้ว
ลุกขึ้นมาเร็ว พันคอเอื้อ
มันจะลุกยังไง
ไงเล่นท่า
มันเล่นท่ายังไงวะแบบ slow motion อะไรแบบนี้
เราต้องทำให้มีรูปกะโหลกขึ้นบนหัวมันก่อน
แล้วกดตัวอะไรอ่ะกด
แล้วกดตัว E
อ๋อ นี่เพิ่งรู้นะเนี่ย
กูก็เพิ่งรู้เมื่อกี้เหมือนกันกูตายแล้วกินยังไม่ตายดีกว่า
อย่าเพิ่งตาย
กูตายแล้วกิน
อ้าว จบเลย
นะครับเดี๋ยวผมต้องไปปรับเอาตัวชิปออกก่อนนะ
เดี๋ยวขอปรับปุ่มก่อน
อุ้ยได้ตังมา36ครับ
36ผมได้40
แต่ได้น้อยวะ
มันต้องเล่นให้จบเป้า อาจจะแบบเล่นจบแล้วอาจจะได้เยอะอะไรแบบเนี้ย
อ้าวมาใหม่อีกแล้วเหรอ
เอาอะไรวะเนี่ย
อ้าวมาใหม่อีกแล้วครับ
อ้าว
ออกเป็น stage ต่อมาหรือยังไง
อันนี้ก็ไม่รู้
ชุดเดิมอะ เราไม่มีชุดอื่นเหรอเนี่ยแม่งกูหมั่นไส้มึงดูตูดมันเด็ก มึงเห็นขนตรงหน้าแข้งไอ้ตรงแบบตรงตูดเนอะวะ
ขนตูดขนตูดมันมาแล้วอย่ามัวแต่ดูอย่ามัวแต่ดู
อีตูด เออเออเอ้ยเอ้ย
มึงหลบได้อะหลบทำไมหลบทำไมหลบทำไม
เอ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ยนี่ดูสิ่งที่เกิดขึ้น
นี่ปาดคอปาดคอแม่งเลย
มันต้องมาเป็นคอมโบนะคุณผู้ชมตอนนี้ผมเพิ่งรู้ คุณอย่ามาแย่งหอกผมสิ
ไหนเก็บหอกตัวไหนวะเนี่ย
เฮ้ยเห็นเจอว่าหมายเว้ยเป้าหมายอุ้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 ย
หวัดดี
อะไร
นี่แหละนี่แหละมีโล่มีโล่เอ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเอาโล่กระแทก
เอาปล่อยมาข้างหลังกูได้ไงเนี่ย
มันติดสโลอยู่เมื่อกี้
เอ้ย โดนเป็นชุดเลยโดนชุดเลย
มึ ง เอาโล่กระแทกแม่ง นี่เอาสิแขนขาดเอาตัวแขนไม่ขาดแต่ตัวขาดเอาตัวไม่ขาดด้วย
ปัดแขนขาดเลยว่ะโอ้โหสุดยอดมาก
แทงหลังแม่งเลย
มีตรงไหนวะ
โอ้โหนู่นไง ไปไงวะเนี่ย
นี่บ้าต้องแบบทำลายนี่ก่อนบ้าเนี่ย
เอ้ย
นี่ไง
เอ้ย
ทำลาย
ไปแล้ว
ทีมนำหน้าไปก่อนเลยอะไรเนี่ยเล่นหอกไฟอ่ะไม่มาแล้วเว้ย
มาโอ้โห มา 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 มากดกันกดกันรัวๆกันไว้ก่อนนี่นี่
อืม
มา
ฟันเข้าไปไอ้อ้วนไอ้อ้วน
มา มาสิ
ตายฟันแขนเขือขาดหมดอะ
มา เอาตายหมดแล้ว กันได้กันได้แล้วยังไงต่อก็ฟันรัวๆจิ้มจิ้ม นี่แหละนี่ มึงเยอะอย่างนี้มึง จะพูดว่าอะไรวะ
เอ๊ะมันมีอะไรให้เราเล่นมากกว่านี้เปล่าวะปล่อยให้กีนสู้ไปก่อนนะคุณผู้ชมนะผมไปเดินหาของเล่นก่อน
นี่ โอ้โห ไม่เป็นไร
ผมเอาไอ้นี่ยังไงไอ้นี่ยังไง
อ่ะ เอาทำไมมันตายจังมันตายง่ายจังวะ
มันแบบมันอาจจะอ่อนแออยู่แล้วไง
โดนฟันสองทีเองอ่ะ
อ้าวตาย
<laughs> ตายแล้วอ่ะ
ไม่อ่อนแอยังวะมึงใส่สูตรปะเนี่ย เมื่อกี้ยังตีแบบไม่ค่อยจะเข้าอยู่เลย
นั่นเราต้องไปผลักไอ้นั่น
อุ้ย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 
โอ้โหโดนกับดัก
โดนเข้า
มาทำไมมาทำไมให้อายบ้านนาละนวลน้อง
เอามึงตายง่ายจังวะ อีไม่จัดการมัน
มาทำไมมาทำไมมาทำไม
อาจารย์อาจารย์อาจารย์
มันต้องทำลายไอ้นี่ว่ะ
ทำลายอะไรวะ
มันต้องไม่ใช่ทำลายเราต้องเผาอะ ไอ้ที่มันให้ไปผักหม้อเนี่ยหม้อเนี่ย ไอ้หม้อเนี่ย
อ้าวเหี้ยระเบิดใส่หน้ากูเลย
มันมีกับดักอยู่นะ
ยังจะมีกับดักอีกในเกมมาเนี่ย
เฮ้ยพี่นอนไอ้เหี้ยคอนไอ้เหี้ยคอน
ขุนคอนเฮ้ยกูโดนพุ่งกระแทกล้มเลย
มันมีคอร์สมันมีคอร์สมันมีคอร์ส โอ้โหโอ้โหโอ้โหเจ็บเจ็บตอนนี้เจ็บ
นะครับตอนนี้ง่วงชั่วคราวนะขอหลับก่อน
หลบได้เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยโอ้ยโอ้ยช่วยตัวไหนวะเนี่ย
กดอีกดอีโอ้โหตัวเหี้ยอะไรเนี่ยหมีควาย
เดี๋ยว
ทิ้งไอ้กีแล้ว
จัดการพวกลูกน้องก่อนลูกน้อง เอ้ยกันได้ มาไอหมีควายไอหมีควาย
โอ้ยล้มอีกแล้ว
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว ลุกขึ้นมา
อยู่ไม่ได้แล้วขอหนีก่อน
ลุกขึ้นมา
นะครับตอนนี้ผมต้องไปหาของก่อนนะ
เดี๋ยว ผมขอแทงแม่งก่อนนี่
นี่มันตัวอะไรวิ่งตามกูมาฮะ
slow motion
วิ่งตามกูทำไมวิ่งตามมาทำไม
โอ้โหโอ้โหโอ้โหโดนไอ้เหี้ยหมีทุบ
ตามมาทำไม
มีทั้งหมีทั้งควายเลย
โอ้ยโอ้ย
มีทั้งหมีทั้งควายเลยนะจุดๆนี้
โอ้ยล้มอีกแล้วไอ้ตัวนี้มันสเต็ปดีว่ะมันคนปะเนี่ย
เดี๋ยว มึงรู้จักลีโอไนดัสไหม
มันล้มง่ายล้มเย็น
โอ้ยโอ้โหโอ้โหกับดักกับดัก
กดชิปก็ไม่ได้ให้ตายเลย
โอ้ย กดชิปได้เดี๋ยวอย่ากดบ่อยนะจุดๆนี้อย่ากดบ่อย
เดี๋ยวนะมันต้องหาหอกว่ะต้องมีไอ้หน้าหอกก่อน มันต้องกะจังหวะดีเหลือเกินว่ะเกมเนี้ย
พี่หนอนคายตัวเล็กไปก่อนอ้าว
โดนอีกแล้ว
ชิบหาย
มันโดนง่ายจังวะ ต้องบอกว่าฝีมือผมยังแบบอ่อนดอยอยู่นะโอ้โห
โอ้โหเกือบ มือมามึงตัวใหญ่นักใช่ไหมฮะ
โอ้ยมันเล่นงานกู
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่นักใช่ไหมนักใช่ไหม เฮ้ยเมื่อกี้มันขึ้นหัวกะโหลกแล้วทำไมไม่กด E วะ
เฮ้ยหัวกะโหลกหัวกะโหลกตายกระทืบ
เอาแม่งตายแล้ว
โอ้โห
ถือว่าเหนื
มันเล่นยากอย่างนี้วะเนี่ย่
อยใช้ได้
เฮ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
มาอะไรเยอะแยะ มาเข้ามาเข้ามาสิเข้ามา
เฮ้ยมันต้องให้เราทำอะไรหรือเปล่า
เมื่อกี้มันคอมพลีทแล้วนะ นี่เป็นระลอกใหม่แน่เลย นี่กระชวก
เดี๋ยวนะมันให้เราข้ามสะพานแล้วอ๋อสะพานมันเจ๊งมาแล้วนี่หว่า
เออ
อื้อ
นี่
อื้อ
นี่
มันรู้สึกแข็งแกร่งขึ้น
เออเออตายตาย
เอ้ย อะไรเออเอ้ย
พี่หนอนเราต้องอยู่ด้วยกัน
โหอยู่ด้วยกันนี่แม่งลำบากอ่ะอุ้ยโดนข้างหลัง
นี่ โอ้โหโอ้โหข้างหลังข้างหลัง
โอ้ย
ข้างหลัง
โอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ย
เอาฟันกันเด็ก
อ่า เออ เออเออ
มา
มามามา
มาสิ
มามาโอ้ย
มาสิ
โอ้ยโอ้ยกูจะตายแล้วจะตายแล้วจะตายเพราะโดนเข้าข้างหลังเนี่ยแหละ
เฮ้ย
เออเออโอ้โห เออ
เออ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
ไปข้างหลังข้างหลังหลัง อะไรวะเนื้อเหรอ
เพิ่มเลือดเหรอ
มัน ไม่รู้อ่ะไม่รู้มันคืออะไรกูเก็บก่อน
ยังไม่มีเวลาว่างได้เก็บเลย
มันคืออะไรวะ
มันเก็บได้ด้วยเหรอเนี่ย
ตีข้างหลังก่อน ไม่รู้มันมีทางเดินเข้ากูก็ต้องเข้าไปดูก่อน โอ้ยโดนตีข้างหลัง
นี่อ่ะ นี่ เลือดติดดาบเยอะยิ่งไปแล้วเนี่ย
เออเมื่อไหร่มันจะหมดจากที่น้องไปเอาคนมาจากไหนอะฮะ
อ๋อมันถือว่าเรายึดได้มันถือว่าเรายึดได้เราต้องยึดเราต้องยึด
อ๋อแล้วอยู่ตรงนี้เหรอห้ามออกไปข้างนอก
นี่อันนี้ได้เลือดพี่หนอน
เอออันไหนได้เลือด
อันนี้อันนี้อันนี้
ไหนวะได้เลือดโอ้โหเลือดมาฟูเลย
หวัดดีหวัดดี หวัดดีเป็นไงล่ะโอ้โหมึงตบกูมึงตบกูทำไม
รู้สึกชื่นใจนะได้เลือดมาแล้ว อันนี้ได้อะไรเนี่ย
เฮ้ยระเบิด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 
เฮ้ยอะไรวะ ออกจากพื้นที่ก่อนนะอยู่ข้างในนั้นไม่ได้แล้วอะ มันยิงปืนมาโอ้โหเร็วมากอะ
หวัดดีมาไอหัวกระทิง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
หัวกระทิง หัวกระทิง
โอ้ยโอ้ย
หัวกระทิง
โอ้ย เฮ้ยมาเป็น combo มาเป็น
หัวกระทิง
combo
หัวกระทิงหัวกระทิงเหรอ
มาเป็น combo เป็น combo เป็น combo อือหืออือหืออือหือ
มึ ง โอ้ยโอ้โห
อือ
นี่
อุ้ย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 
หลบได้หลบได้เป็นไงล่ะ เอาโล่ไปเอาโล่ไปเอาโล่ไปเอาโล่กระแทกหน้า
อุ้ย อืออือ
นี่
อือ
นี่
อุ้ยกดเรียบร้อยคอขาด
โล่กระแทก โล่กระแทกโล่กระแทก
คอขาดอือ โอ๊ยมันจะ
อุ้ย เอาโล่ตบหัว นี่แขนขาด
ลุม
แขนขาดแทงเอาโล่ตบหัว เฮ้ยพี่นอนพี่นอนพี่นอน
อะไรเนี่ย
แม่งเยอะแยะเยอะจังวะ
โอ้ยโอ้ยเยอะเยอะเอ้ยมาตรงสะพานเว้ยเตะกูแล้วฟัง
เฮ้ยเดี๋ยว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  ผมโดนลุม5 6ตัวเนี่ย
กูก็โดนอยู่เหมือนกันไอ้เหี้ยปืนก็ยิง
โอ้โหโอ้โห
โอ้ยมันต้องมีโล่ด้วยวะ
โอ้ย แม่งกูยิ่งกว่าลีโอไนดัสอีกนะจุดนี้
โอ้โหโอ้โหโอ้โหโดนรอบตัวรอบตัวกูบอกโอ้ยโอ้ยปืนมันยิงกูวะมันไม่ยิงมึงเนี่ย
โอ้ย เดี๋ยว ผมยิ่งกว่าลีโอไนดัสอีกจุดนี้
ตายคอขาด
กูแทงหลังแม่งเลย หลังแอนนะดิหลังแอนโอ้โห
โอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวปืนเดี๋ยวอย่ายิงกู
เอาไอ้นี่ก่อนเอาไอ้นี่ก่อนโอ้ยข้างหลัง เอาเฮียชิป
เอาไปนี่แหละ
โอ้ยจะตายเพราะกดชิปไปแหละ
เอ้ย เอ้ย
โอ้ย โอ้ยโดนข้างหลัง
เฮ้ย เดี๋ยว ผมโคตรระแวง sticky key เลย
โอ้ยโอ้โหโอ้โห ฟันแขนขาดแทงหัวอีกที
มึ งเอาไปนี่กู เหยียบโอ้ยเหยียบหัวแตกเลย เฮ้ยหลบได้
ตายตายตายเอาโลกกันเสร็จแล้วแทงข้างหลัง โอ้ยสเต็ปมันดูดีมากเลยว่ะ
เอาโลกระแทกโลกระแทก โอ้ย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 อย่า
ตาย
เอาโลกระแทก
โอ้โหโอ้โหท่าตายมึง
โลกระแทก โลกระแทก
ท่าตายน่าสงสารมาก
มึงได้เวลาตายแล้ว นี่ฟันคอ
ไปแล้วทิ้งให้จีนแล้วครับผมข้ามสะพานก่อนครับ
อย่าเพิ่งทิ้งสิ นี่ฟันแขนเลย
โอ้ยกูไม่น่าทิ้งเลยข้างหน้าแม่งมีบานเลย โอ้จีนช่วยกูด้วยโอ้ย
มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยมันยิงปืนยิงปืนมา
โอ้โหโอ้โหที่มันแคบที่มันแคบ ที่มันแคบที่มันแคบ โอ้ยโอ้โหมันมีตัวหนึ่งที่กันไม่ได้ว่ะ จิ้ม
โอ้ยข้างหลัง กันไม่ได้กันไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยกัน
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวหลบหลบ
โอ้ยต้องเอาไอ้ตัวนี้ก่อนไอ้ตัวนี้กันไม่ได้ต้องเอามันก่อน
เดี๋ยวใจเย็นๆดิเฮ้ย ไอ้เหี้ยกูคนนะเว้ยเฮ้ย
โอ้ยข้างหลัง เฮ้ยกดอีแล้วกดอีแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะตายหาแล้ว เออล่วง พี่นอนช่วยด้วย
เดี๋ยวออกถึงว่ามันมาทางกูหมดเลยหลบไปดิวะไอ้เหี้ย นก
มาแล้วมาแล้ว
โอ้ย โอ้โหโอ้โห achievement อะไรปลดล็อกรัวๆเลยอะตอนเนี้ย
ปลดล็อกอะไรไม่รู้ตีอย่างเดียวตีนี่
โอ้ย แล้วทำไมตัวโล่อยู่ทางกูมันไปหามึงวะ
อุ้ยเดี๋ยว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 ไอ้เหี้ยจะตายแล้วจะตายแล้วเพิ่มเลือดเพิ่มเลือดได้อีกไหม
ตาย เจอ อ้อโอ้โหโอ้โหท่าเท่มาก ต้องรีบกิ้งออกจาก
เอ้ย
โอ้ยโอ้ย
แม่งจังหวะกันต้องดีจริงๆอ่ะแม่งไม่มีแบบเซ็นเซอร์ขึ้นบนหัวว่าแม่งจะตีด้วย
โอ้ย เอามาอีกแล้ว sticky key
เอ้ย ว่ามีตาย มีหัวกะโหลกขึ้นนะกูเอาโล่กระแทกแม่ง
เอาตายมึง ปัดฟันคอ
เอ้ย เอ้ย
โอ้ยไม่
เฮ้ยทางผมหมดแล้วทางผมหมดแล้ว
โอ้โหโอ้โหไอ้เหี้ยนี่โดนระเบิดตายเว้ยโง่นั่นไงหมดอะไรอยู่ข้างหลัง คนละทีสองที หนี โอ้โหโอ้โหแม่งขยันมากูไม่อยู่แล้วแม่งกูวิ่งแล้วไอ้เหี้ย
หลบหลบ
ยินแม่งวิ่งเถอะว่ะอย่าอยู่เลยเชื่อกูดิ
โอ้ย เดี๋ยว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  โอ้ย ฟันหลังกู ไปแล้วกูไปแล้ว มันบอกให้ใช้อะไรเพื่อเด็ดเพื่อทำลายเหี้ยอะไรสักอย่างอ่ะ
โอ้ย โอ้ยโดนข้างหลังโดนข้างหลังโดนข้างหลัง
พี่ดอนอ่ะมันบอกให้ใช้อะไรสักอย่างเพื่อทำลาย
โอ้ย โอเคโอเคใช้อะไรสักอย่างกูจะไปทำลายเองโอ้ย
นี่ไงนี่ไง มันจะ มีถังอยู่ตรงปืนที่มันยิงอ่ะ มึงจะเอาอะไรกับกูนักหนาฮะ ฮะ ฮะ เอา อะไรกับกูนักหนา อะ ฮะ ตีโองตีโอง
ทำลายยังไงวะ
ตีโอง ตีโองต้องตีโองคลิกขวาที่โอง
อีกขวาแล้วอย่างนี้นี่เองไม่บอกกูตั้งแต่แรก
เลือดจะหมดแล้วผม
เอาเลยครับบวกเลย ไอ้อ้วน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 โอ้โหโอ้โห
เอ้ยไอ้อ้วนไอ้อ้วนไอ้อ้วน อ้วนใจเย็นๆดิเฮ้ยใจ
โอ้โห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 เอา skill ตายอุ้ย เต็มคอมึงโอ้โหเกมนี้
เดี๋ยวดิ มึงใจเย็นๆ ใจ
แม่งเล่นแล้วสะใจมากอะคุณผู้ชมอะใครที่ชอบความสะใจเลือดสาดในเกมนี้เหมาะอย่างยิ่ง
นี่ฟันแขนขาดเลย
อ๋อ
ซื้อมานะฮะซื้อมา729
เยี่ยม
บาท
เดี๋ยวนะตรงนี้มีอะไรให้กดปะเนี่ยรูปปั้นเทพีเสรีภาพ
ชนะแล้วเปล่าวะเนี่ย
ยัง เหมือนจะต้องแบบ ทำอะไรกับรูปปั้นนี้ป่ะ
ป้องกันเราต้อง protect
Protect เลย protect นี่มันคล้ายๆกับแป้งหรือว่าพวกอันนี้ป่ะ
เป็น ไอ้นี่เป็นโอ้มันไม่ใช่แล้ว เฮ้ยแล้วแม่งมันวิ่งเข้าใส่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมัน แม่งวิ่งกรูเข้าไปเลยว่ะ
โอ้โห
โอ้ยโอ้โหใคร protect ได้ก็เก่งเกินแล้วไอ้ห่ามึงวิ่งกันเข้ามาอย่างนี้ โอ้ย โอ้โหโอ้โห
โอ้โหถล่มแล้วอะ โอ้โหโอ้ย
บ้าเปล่าใครจะ protect ได้บ้า
<laughs> นี่กูฟันคอแม่ง
ไม่รู้ไม่เทคแล้วเอ้ยว่าเราออกมาอยู่ห่างๆเลยว่ะ
อุ้ย
เดี๋ยวกูจะล่อพวกที่มันตามกูมาเอง
เฮ้ยเดี๋ยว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  เดี๋ยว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 ใจเย็นๆชิบหายแล้วผมตันออกไม่ได้
เอ้ยอ๋อตาย
เฮ้ยถ้าเราฆ่าแบบกดตัว E เราจะได้เลือดนี่มา
ตัวอีได้เลือดเหรอวะเออว่ะ ไม่บอกตั้งแต่แรกวะ
มันก็ได้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ตาย ไม่รู้กูไม่เคยสังเกตเลย
เอ้ย
มึงเก่งไงแบบเก่งกับกูจังเลยเหี้ย
เอาไป เอาไป
พี่ทำไมมึงเอามาให้กูเยอะจังวะ
ที่ผมก็เยอะเนี่ยไม่ได้น้อยลงเลย ไม่ได้น้อยลงโอ๊ยโอ๊ยตายแล้วตายแล้วกูตายแล้วกูไปแล้ว
โอ้ยโอ้โหโอ้โหตอนนี้วิ่งแล้ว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  โอ้ยมึงตายทำไมมึงรู้ไหมกูเหนื่อย
ยังไม่ตายยังไม่ตาย
มึงอยู่ไหน
วิ่งอยู่
โอ้ยกูบานเลยตรงเนี้ย โอ้ยวิ่งตอกแตกตอกแตกอยู่เนี่ยโอ้ยวิ่งหนีเสือป่าจระเข้
เดี๋ยวนะไอ้ถังแดงๆอ่ะเราทำอะไรให้มันระเบิดได้มั้งวะ
จะทำไงไม่มีหอก ไม่รู้ตอนนี้แม่งวิ่งมาประคองกูใหญ่แล้วโอ้โหเยอะมาก
มา
จบครับตอนนี้
บวกก็บวก เอาล่วงแล้ว เอาแล้วผมล่วง
เอาละครับตอนนี้ผมเป็น <laughs> มึงมาวิ่งตามกูเป็นกองทัพเลยมาไอ้สัตว์มา ถังระเบิดถังระเบิดจบครับคุณผู้ชมฮะ
จบ
โอ้โห
แพ้ฮะเราลอส โอ้ยได้124
ได้ตังค์เพิ่มมาอีกนิดหนึ่งนะร้อยเป็นร้อยกว่า
เอาเป็นว่าเราจบไว้แค่นี้แล้วกัน
<laughs> เดี๋ยวค่อยมาต่อวันหลังเนี่ย
ก็ไม่เจอ กันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน
ครับสวัสดีฮะ
กับ Ryse Son of Rome นะครับ อย่าลืมนะครับถ้าเกียจจะตะยาวบ๊ายบายครับผม
บ๊ายบายฮะ